ที่บอกว่าภูมิธรรมเป็นร่างทรงของทักษิณร่างทรงของอุ๊งอิ๊งเนี่ยนะ และพยายามแปลว่าเนี่ยนะไอ้นี่เป็นทาสรับใช้ทักษิณทาสรับใช้อุ๊งอิ๊งเนี่ยนะ เพื่อให้คนเนี่ยนะมองในแง่ร้ายเพื่อให้คนเกลียดชัง ผมถามหน่อยเถอะนะคุณจะกล่าวหาว่าเขาเป็นทาสรับใช้ทักษิณอุ๊งอิ๊งคุณก็กล่าวหาไปเถอะแต่ถ้าเขาเป็นทาสรับใช้ทักษิณและเขายึดเขากระโดงคืนมาเป็นของแผ่นดินเนี่ย ผมต่อให้เป็นทาสใครก็แล้วแต่แต่ถ้าไปยึดเอาเขากระโดงที่ถูกไอ้เนวินเขายึดไปตระกูลชิดชอบยึดไปเนี่ยนะไปเป็นของส่วนตัว ยึดคืนมาให้กับประเทศเนี่ยนะ ไม่ว่าเขาไม่ว่าภูมิธรรมจะเป็นทาสใครแหละผมก็ชูจักรไลเชียร์ภูมิธรรมวะ มึงด่าไปเลยเป็นทาสใครก็ได้ ถ้าหากว่าไปจัดการนะกับไอ้หนูที่มันไปใช้ที่สปก.ที่มันไปใช้ที่หลวงเนี่ยนะ ไปทำที่ขึ้นลงเครื่องบินมันที่เขาเรียกว่าไปทำรันเวย์สนามบินส่วนตัวมันเนี่ยนะถ้าใครไปจัดการกับไอ้พวกข้าราชการกังฉินที่มันไปเอาที่หลวงมาทำที่ขึ้นลงเครื่องบินให้ไอ้หนูไอ้อย่างนี้มึงจะไปบอกว่าไอ้พวกนี้มันคือพวกขี้ข้าทักษิณพวกทาสทักษิณกูก็จะชูจักรแร้เชียร์อีกเหมือนกันนี่แหละครับทำไมภูมิธรรมถึงโดนหนัก ภูมิธรรมถึงโดนหนักวันนี้นะก็เพราะว่าภูมิธรรมเป็นของจริงและก็หนักและก็แรงและก็เร็ว และไอ้ฝ่ายพรรคสีน้ำเงินไอ้ฝ่ายอนุรักษ์นิยมโบราณก็เห็นแล้วว่าตัวแทนของอุ๊งอิ๊งตัวแทนของทักษิณวันนี้เนี่ยภูมิธรรมเนี่ยมันของจริงและมันเล่นหนักเล่นแรง กูบอกว่าแม่งจะเป็นร่างทรงอุ๊งอิ๊งจะเป็นทาสรับใช้ทักษิณหรือจะเป็นทาสใครกูไม่สน กูเห็นว่าภูมิธรรมทำเนี่ยนะ จะยึดเขากระโดงที่ไอ้ชิดชอบมันง่าไปเนี่ยนะกลับคืนมาเนี่ยนะแล้วก็ไปจัดการกับข้าราชการกังฉินที่ไปให้ความร่วมมือนะกับไอ้พวกชิดชอบที่ไปงาบเขากระโดงมาเนี่ยกูถือว่าภูมิธรรมเนี่ยมันทำถูก ถ้าใครเห็นว่าภูมิธรรมทำถูกก็หมายเลขหนึ่งมานะ ใครเห็นภูมิธรรมทำถูกก็หมายเลขหนึ่งมาถ้าใครเห็นบอกว่าไอ้ภูมิธรรมเนี่ยมันใช้ไม่ได้นะมันเป็นทาสอุ๊งอิ๊งเป็นทาสทักษิณก็หมายเลขสอง เออ วันนี้เนี่ยนะภูมิธรรมเป็นทาสทักษิณเป็นทาสอุ๊งอิ๊งไม่เป็นไรจะเป็นทาสใครก็ได้แต่ขอเอาเขากระโดงกลับคืนมาใครเห็นด้วยกับผมเนี่ยนะก็หมายเลขหนึ่งมากูเนี่ยชูจักรแลเชียร์เลยและมึงไม่ต้องมาถามกูว่ากูได้รับเงินมาจากภูมิธรรมเท่าไหร่เดือนละเท่าไหร่อีกนะนะไอ้พวกหัวกะกะกะทั้งหลายมึงไม่ต้องมาถาม นะ